Frankie, what are you doing, darling? Huh? You checking on chickens? ก็โอเคค่ะทุกคนนะ เราก็มาดูตรงแปลงผักตรงนี้กันเลยค่ะนะ ที่ยานีมีอยู่สี่แปลงตรงนี้เนาะ ก็อันนี้จะเป็นกระถางที่ยานีปลูกเอ่อ radish เนาะยานีก็ถอน radish ออกไปแล้วค่ะนะ แล้วก็แปลงนี้ยานีปลูกผักบุ้งนะคะ มันก่อนมันก็เริ่มจะตายอะค่ะนะยานีก็เลยตัดตัดแล้วก็ถอน รากออกทิ้งเลยนะคะ แล้วก็แปลงนู้นก็จะเป็นเอ่อคะน้านะคะที่ยานีเพาะเอาไว้ค่ะนะ ก็ตอนนี้เขาก็เริ่มขยายได้แล้วค่ะนะเดี๋ยวยานีก็จะขยายเอ่อใส่กระถางไปปลูกในโรงปลูกผักนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกไว้ในแปลงข้างนอกนี่เขาก็จะไม่โตนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากเลยค่ะนะ แล้วก็ เอ่อแปลงนี้ก็จะเป็น ซ่องแปลงนี้ก็จะเป็นเอ่อหน่อไม้ฝรั่งนะคะ เดี๋ยวยานีก็จะ ตัดตัดเอ่อต้นเขาออกค่ะนะเพื่อที่ให้เขางอกขึ้นมาไม่ปีหน้าค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้จริงๆแล้วยานีมีกระทั่งเอ่อ ต้นหอมสะระแหน่กุยช่ายเนาะขึ้นช่ายต่างๆนานาค่ะนะยานีก็เอ่อย้ายเอาไปไว้ในโรงปลูกผักตรงนู้นแล้วนะคะ เนาะ ก็โอเคค่ะนะ เราก็เดินมาดูตรงนี้กันต่อค่ะนะ ก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเอ่อลาวไก่เนาะ <laughs> เป็นคอกไก่ของยานีค่ะนะคอกไก่เล็กๆ ก็เอ่อตรงนี้จะเป็นบึงนะคะ ไปไปมามา ยานีก็ยังไม่ได้เคลียร์นะคะ ยังรกอยู่เหมือนเดิมค่ะนะ น่าจะรอ summer หน้าแล้วค่ะนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ เอ่อไม่ไหวค่ะนะ เพราะว่าน้ำมันเย็นเนาะ ก็ยานีก็ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนค่ะนะ ตรงนี้จะเป็นดงเอ่อแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะนะยังเหลืออยู่อีกเนาะ แบล็คเบอร์รี่นี่ค่ะนะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันเปรี้ยวแล้วเนาะช่วงนี้มันหนาวอะค่ะนะ ก็นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาวไก่ของยานีเนาะ Frankie, what are you doing, darling? Huh? You checking on chickens? Yeah. <laughs> ก็ค่ะนี่เนาะก็จะเป็นลาวไก่น้อยของยานีค่ะนะยานีเลี้ยงไว้ห้าตัวค่ะเนาะ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะยานีก็เอาพลาสติกมาคลุมไม้เขาค่ะนะ เวลาที่ฝนตกเนาะเขาจะได้ไม่เปียกเกินนะคะนะ ก็โอเคเนาะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลค่ะนะแอปเปิลก็หมดเกลี้ยงแล้วค่ะนะยานีก็ กินไม่ทันค่ะนะยานีก็เก็บไปแจกเพื่อนๆเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า แปลง rhubarb นะคะ นี่ค่ะนะ ก็เขาเริ่มแตกยอดออกมาเมื่ออีกแล้วค่ะนะแตกการแตกยอดออกมาเมื่ออย่างนี้ก็จะโทนนี่ค่ะนะ ที่เขาเอ่อ เหี่ยวเหี่ยวเหลวออกเนาะ <laughs> No, you can't eat that apple, baby. It's bad apple, okay? Mommy will get you some good apple from the shop. น้องแฟรงค์ชอบกินแอปเปิลนะคะทุกคน No, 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 darling, no, no, not eating this, okay? Okay, no, <laughs> no, <laughs> ไอ้ no โอเคค่ะนะน้องแฟรงค์กวนค่ะ โอเคเนาะ อ่าอันนี้ต่อไปก็จะเป็นแปลงอ่า ผักชีนะคะยานีก็ถอนเอาไปปลูกในโรงปลูกผักบางแล้วด้วยค่ะนะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่เขาไม่ค่อยโตแล้วค่ะนะ อยู่ข้างนอกมันหนาวค่ะเนาะแต่ยานีก็ปล่อยที่เหลือให้มันงอกอยู่ในเนี้ยค่ะนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอ่า แปลงสตรอเบอรี่ของยานีนะคะทั้งสองแปลงเนาะยานีก็ปล่อยไปแล้วค่ะนะ เพราะว่าไม่มีสตรอเบอรี่แล้วค่ะนะเขายังออกดอกออกลูกนะคะ แต่ว่า เอ่อมันจะไม่โตแล้วค่ะนะ เพราะว่ามันหนาวแล้วค่ะเนาะต้องรอ summer หน้าค่ะนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ต้นมะเขือเทศพลัมนะคะยานีก็เอาออกไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นต้นมะเขือเทศใหญ่ค่ะนะ แล้วก็ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นดูต้นแพรค่ะนะ ต้นแพรก็ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ใบร่วงเลยนะคะ เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะนะต้นแพรเขาก็จะร่วงออกหมดเลยค่ะนะใบเขาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนะเป็นแปลงถั่วลันเตาแบบกินฟักอะค่ะนะยานีก็รื้อออกไปหมดแล้วค่ะเนาะ แล้วก็เหลือแต่อันนี้ค่ะนะ เดี๋ยววันนี้ยานีก็จะเอาออกเหมือนกันค่ะนะ ต้นมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ ก็เหลือแต่ต้นเลยนะคะ <laughs> ก็ต้นเขาก็เริ่มจะหนาวแล้วค่ะนะ นี่ <laughs> ยังเหลืออยู่ลูกหนึ่งค่ะนะ <laughs> เดี๋ยวยานีเก็บชิมดูดิ เนาะก็เดี๋ยววันนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นงานของยานีเนาะ ยานีก็จะรื้อออกหมดเลยค่ะนะ เอากิ่งเข้าไปทิ้งในถังปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไม้เนี่ยค่ะนะไม้คำนี่เอาไปเก็บไว้เหมือนเดิมไว้ใช้ปีหน้าเนาะ แล้วก็ส่งแปลงนี้ก็จะเป็นอ่า แปลงที่ยานีเคยปลูกพริกเอาไว้ค่ะนะ แต่ยานีย้ายพริกเอาไปไว้ในโรงปลูกผักหมดแล้วค่ะนะ ก็ยังมีแต่นี่ค่ะต้นผักชีเนาะยานีก็เก็บเอาไว้เอาเม็ดค่ะนะ ต้นเบิ่มเลยค่ะ ก็มีเม็ดเยอะเลยเนาะยานีก็โรยเอาไว้ค่ะนะ แล้วก็แปลงนี้ก็เป็น ยานีเอาผักชีลาวมาโรยๆเอาไว้ค่ะนะเขาก็แตกขึ้นมางามค่ะ นี่เนาะ ก็ยานีทอนกินไปไล่ตอนแหละค่ะนะ ยานีเอาไปแกงอม Hey What are you eating? Naughty boy. Hey, what are you eating? Hmm? Hey, darling. Hey, what are you eating? <laughs> Stay here with mommy. Good boy. <laughs> Good boy. Yeah. Say hello to everyone. Hello. <laughs> Good boy. Just relax. <laughs> โอเคค่ะนะก็ต่อไปเดี๋ยวยานีจะ พามาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากระถางที่ยานีปลูกบวบฝรั่งอะค่ะนะยานีก็รื้อออกไปหมดแล้วนะคะ แต่ยานีจะเก็บกระถางไว้แบบนี้เนาะพอปีหน้ายานีก็จะเอา เอาดินเขาเทออกมาผสมแล้วก็ปลูกไม้ค่ะนะ ปลูกในกระถางนี้แหละค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นแตงกวาเนาะก็ เริ่มจะหมดหมดอายุไขแล้วเหมือนกันค่ะนะ อันนี้ลูกเล็กก็เขาก็ไม่โตแล้วค่ะนะ ลูกใหญ่นี่ตอนแรกยานี่จะเอาไว้ทำพันธุ์เนาะแต่เขาสุกไม่ทันแล้วค่ะนะพอมันหนาวเนาะคงจะไม่สุกแล้ว ยานี่ก็จะเอาไปผ่าให้ไก่กินนะ เดี๋ยวยานี่จะ เก็บเลยค่ะนะเดี๋ยวเราไปผ่าเอาให้ไก่กินกันค่ะเนาะ นี่ค่ะนะ ลูกเบิ่มเลยไก่ชอบกินค่ะเนาะ เฮ้ <laughs> What are you doing now? แล้วก็นี่ค่ะนะเดี๋ยวยานีจะให้ดูอันนี้เป็นเอ่อผักบุ้งของยานีนะคะทางทางซี่กระถางที่ยานีปลูกเอาไว้ในโรงปลูกเนาะก็ตอนนี้เขาไม่โตแล้วค่ะนะยานีเก็บยอดไปหมดแล้วค่ะเพราะว่ายอดเขาเริ่มจะออกใบสีนี้แล้วค่ะนะนี่ค่ะใบสีเหลืองๆด่างๆเนาะเพราะว่าอากาศหนาวค่ะนะอุ๊ย ลมพัด ยานีก็เลยเอาออกมา ทำการเอารากออกค่ะนะแล้วก็ยานีจะใช้กระถางนี่ปลูก ต้นคะน้านะคะ ปลูกเอาไว้ในโรงปลูกเนาะ แล้วก็นี่ค่ะนะยานีจะให้ดูเอ่ออันนี้เป็นโหระพานะคะที่ยานีปลูกเอาไว้ นี่ค่ะนะ พอเขาโดนความหนาวนะเขาก็จะตายค่ะนะเขาจะเหี่ยวดูค่ะ นี่ค่ะนะนี่ก็คือเอ่อทางต้นโหระพากะเพราแล้วก็แมงลักนะคะเขาจะเป็นแบบนี้หมดเลยเนาะยานี่เก็บเอาไปไว้ในบ้านห้ากระถางนะคะสี่ห้ากระถางเนาะ ต้นโหระพาแล้วก็แมงลักด้วยค่ะนะ แล้วก็ที่เหลือยานี่ก็ เก็บทิ้งหมดเลยค่ะนะปลูกไม้ปีหน้าค่ะเนาะ ก็โอเคค่ะนะเดี๋ยวยานีจะให้ดูใน โรงปลูกผักของยานีค่ะนะตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็นี่ค่ะนะนี่ก็คือสภาพโรงปลูกผักของยานีตอนนี้เนาะ ก็ส่วนมากจะเป็นต้นพริกค่ะนะที่ยานีปลูกเอาไว้เนาะ ก็ตรงนี้จะเป็นต้นกุยช่ายค่ะนะกุยช่ายที่ยานีปลูกเอาไว้ตรงแปลงปลูกฝั่งนู้นยานีก็ย้ายมาเอาไว้ในโรงปลูกอะค่ะนะ เพราะว่าปกติแล้วเนาะ อ่ากุยช่ายเนี่ยเขาก็จะตายไปเนาะแล้วก็เอ่อรากเขาไม่ตายนะคะแล้วก็พอ summer หน้าเขาก็จะแตกมาไหม แต่ว่ายานียายเอามาไว้ในโรงปลูกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกมายานีกินตลอดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่น่าจนเกินไปเนาะในโรงปลูกเนาะเขาก็จะ เอ่อ แตกมาให้เรากินตลอดนะคะนะยานีก็เลยเก็บเอามาไว้ในนี่เนาะสาระเนก็เหมือนกันค่ะนะยานีตัดตกแต่งแล้วก็เอามาไว้ในนี้เนาะให้เขาแตกไหมนะคะ ต้นหอมก็เหมือนกันค่ะนะนู่นค่ะ ยานีก็เก็บเอามาไว้ในนี้เนาะอะไรที่เก็บได้อะค่ะนะแล้วก็อันนี้จะเป็นของที่ยานีใช้ทำอาหารกินบ่อยๆอะค่ะนะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะนะขึ้นช่ายค่ะ นี่ค่ะนะยานีก็เอาลูกเข้ามาปลูกเอาไว้ค่ะนะ แล้วก็เดี๋ยวกระทั่งนี้ยานีก็จะปลูกคะน้าเนาะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นนี่เลยมดทั้งหมดก็พริกนะคะ ข้างหลังนู้นก็ต้นพริกเนาะ แล้วก็นี่ค่ะนะ พอดีว่ายานีปลูกอ่า ปลูกพริกรูป รอบที่สองนะคะรอบแรกที่ยานีเพาะไปเมื่อต้นปีเนาะเอ่อพอยานีขยายมาปลูกในกระถางนี้ค่ะนะเขาก็เป็นโรคเอ่อหนาวตายนะคะยานีก็เลยเพาะไหมเนาะเพาะไหมแล้วก็เลยมันชานะคะนะ ยานีก็เพิ่งจะได้พริกออกมานี่ค่ะนะ อ่าลูกก็ยังเคี้ยวยานีคิดว่า <laughs> มันคงจะไม่แดงทันเลยค่ะนะเพราะว่ามันหนาวแล้วเนาะแล้วก็ น่าเสียดายมากเลยค่ะนะเพราะว่าแต่ละต้นออกดอกเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าคือเขายังไม่ทันได้ออกผลนะคะนะ คือออกผลบางแล้วแต่ว่ายังมีดอกอีกเยอะแยะที่เขายังไม่แบบว่ายังไม่ออกผลนะคะนะ ถ้าเกิดว่าอย่างอากาศร้อนนะคะ เขาจะมีลูกเต็มต้นเลยค่ะนะจะดอกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะนะดูค่ะทุกคน ก็คืออันนี้คือที่เขาเพิ่งออกมานะคะเนี่ยแล้วก็อันนี้เนาะเขาก็กำลังออก นี่ค่ะนะ คือ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเขาจะโตช้าแล้วเนาะยานีเสียดายมากเลยค่ะนะ เดี๋ยวปีหน้ายานีปลูกไหมอะคะ ยานีจะเพาะเอาไว้เยอะๆเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าขยายออกมาปลูกมันตายยานีก็จะเอาเอ่อเอาล็อกไหม ออกมาขยายปลูกเนาะก็ ปีนี้พริกก็คือ สรุปว่าปลูกปลูกช้าจนเกินไป ยานีก็ได้กินไม่ไม่เยอะนะคะก็นี่เนาะเท้าที่มันออกมาตอนนี้ค่ะนะ นี่ข้างล่างตอนข้างล่างนี้แล้วก็ตอนใหญ่นี่อีกพันหนึ่งเนาะ ยังไม่ออกดอกค่ะนะยังไม่ออกผล ออกแต่ดอก <laughs> แต่ไม่ออกผลค่ะเนาะเสียดายค่ะนะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็เอาไว้ปีหน้าเนาะแล้วก็ข้างล่างนี้ค่ะนะ ข้างล่างก็จะเป็นเอ่อมะเขือเปราะนะคะ ที่ยานีปลูกเอาไว้ก็นี่ค่ะนะ นี่ก็คือลักษณะของมะเขือเปราะที่โดนความหนาวนะคะ ดูค่ะนะหนู เขาเหี่ยวแห้งค่ะนะ จะเป็นสภาพแบบนี้เลยค่ะนะ นี่ค่ะดูเขายังออกดอกเยอะแยะเลยนะคะออกดอกแล้วก็เขากำลังออกผลแบบนี้ค่ะนะนี่ค่ะ แต่ยานีคิดว่าเขาจะไม่โตไปมากกว่านี้แล้วค่ะนะ ยานีก็ จะเอาออกเหมือนกันค่ะนะ แต่อาจจะไม่เอาออกวันนี้ค่ะนะเพราะว่าวันนี้งานเยอะมากเลยยานีจะพยายามทำงานข้างข้างนอกให้เสร็จให้เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าข้างในนี่ยานีทำอ่าตอนนี้ก็ได้ค่ะนะถ้าฝนตกยานีก็ทำได้เนาะแต่วันนี้ยานีจะ ทำงานที่อยู่ข้างนอกก่อนค่ะนะเพราะว่าอากาศดีค่ะเนาะ โอเคค่ะนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ยานีเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดว่าชอบยานีกับน้องแฟรงค์ <laughs> เนาะก็ วันนี้ยานีลาไปก่อนนะคะลาไปกับภาพน่ารักน่ารักของน้องแฟรงค์ Hello Hello baby What are you doing? What are you doing? Do you want mommy to tickle you? Yeah? Hey, mommy drop your chest. You like it? Yeah? Do you like it, baby? Yeah? <laughs> น้องแฟรงก์ก็ชอบให้ลูบหน้าอกค่ะนะ ชอบนอนให้ลูบหน้าอก เขาชอบค่ะนะ ดูดูดู นี่ก็คือฐานนอนหลับของน้องแฟรงค์นะคะทุกคนนี่เนาะ นี่ค่ะนะ <laughs> นี่เนาะเวลาเขานอนหลับเขาก็จะนอนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนะอืม เดี๋ยวเขาก็หลับค่ะนะ <laughs> โอเคค่ะยานีลาไปก่อนค่ะไปละค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย darling บ๊ายบาย Everyone. Bye bye. See you again soon. Yeah. Mommy love you. Yes. Mommy love you so much. Yeah. Yeah.